ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี นะครับทางช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับผมก็วันนี้นะครับ ผมนะครับอยู่ที่ ศาลปู่ตาเมืองสวงนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมได้ติดตามนะครับทีมงานนะครับทางช่อง ผมอามื้อนั้นเพิ่นส่วนผมมาอยู่ท่านผู้ชมผมบ่ได้มานะครับผมไปหม่องอื่นก่อนนะครับผมว่าสิไปศาล ศาลใดจักจักศาลนี่แหละนะครับ <coughs> บัดนี้เพิ่นเลยว่า เพิ่นเลยได้มาผู้เดียวนะครับเพิ่นส่วนผมอยู่แต่บ่ได้มานะครับ แต่ประเด็นคือเลขธูปนะครับเข้า สามตัวเต็มๆครับท่านผู้ชม สามตัวเต็มๆครับแปดสี่เก้านะครับแปดสี่เก้า นะแต่เลขมันออกแปดเก้าสี่เนาะท่านผู้ชมถือว่าแตกสามตัวตรงนะ งวดนี้นะครับผมก็เลยมากับน้องน้ำ channel นะครับมาตามต่อ นะครับเออทีมงานเพิ่นไปไทยทางอื่นนะครับผมก็เลยมาสองคนนะครับวันนี้นะครับมาช่องบ่าวแพ็ก channel แล้วก็น้องน้ำ channel นะครับ <coughs> มาตามต่อ เร่งด่วนเลยท่านผู้ชม นะแตกสามตัวตรงนะครับผมอ่ะกับบ่รู้ว่ามื้อนี้จะเป็นยังไงนะครับวันนี้จะขอ เลขธูป แล้วก็เลขเซียมซีนะครับผมงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับท่านผู้ชมครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวแพ็ก channel นะครับช่องอ่าแล้วก็ช่องทีมงานด้วยนะครับผมผมอามคนเดิมน้องน้ำ channel มาวิน channel ป้าต่อยคนมีเซนส์แล้วก็พ่อทองแหลกคนเดิมนะครับ อ่าหลักๆกดติดตามให้ผมนะด้วยครับอ่าท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับก็ขอบคุณนะครับอ่าที่รับชมจนจบคลิปรับชมทุกคลิปนะครับเป็นกำลังใจให้กับบ่าวแพ็ก channel นะครับผมแล้วก็ทีมงานทุกๆคนนะครับก็ขอบคุณนะครับท่านผู้ชม อ่าไว้ตรงนี้เลยนะครับ อ่าถ้าใครกดติดตามให้ด้วยก็ขอบคุณมากๆเลยครับผม อ่าก็คือ มื้อนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปหาน้องน้ำเนาะน้องน้ำก็เปิดกล้องอยู่ฝั่งพุ่นนะครับ วันนี้เอารถหนุ่มอาร์มมานะครับ เอารถหนุ่มอาร์มมานะครับยืมรถเพิ่นมาก่อนนะครับอ่ะก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะครับ ว่าเป็นยังไงนะท่านผู้ชมสิได้สามตัวตรงๆ คือเพิ่นบอแต่ว่าผมมั่นใจอยู่นะครับ เพราะว่าศาลนี้ผมมาครั้งแรกนะครับ มาครั้งแรกก็หวังว่าจะเข้าสามตัวตรงๆนะครับท่านผู้ชมอ่ะโอเคครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมของแล้วก็จุดธูปบอกกล่าวนะครับศาลปู่ตาเมืองสวงกันครับไปครับอ่ะไปครับท่านผู้ชมครับนี่เดี๋ยวรถจอดอยู่พุ่นครับมื้อนี้ยืมรถนุ่มอามมานะครับยืมรถหนุ่มอาร์มมาเดี๋ยวพาไปเบิ่งเลขทะเบียนก่อนนี่อันนี้ผมมาครั้งแรกนะ
หืมหัวตะเคยมาบ่
เพิ่งเคยมาครั้งแรก
โอ้บ่าวแพกหัวตะเคยมา
นี่
อันนี้
มื้อนี้มาสองคนนะครับกับสองน้องน้ำ
น้องน้ำมาเทือที่สองเนาะค่ะท่านผู้ชม
อืม
มาครั้งที่สอง มารอบ มารอบแรกมากับหนุ่มอาร์มปะต่อย
อืม
วันนี้มากับบ่าวแพกสองคนเอาหวยว่าหันหนุ่มอาร์มมาจุดอันนี้ถูกล่ำเดียว
แม่นจังว่ามาตามมาตามมันนี่ล่ะ
เข่าสามโตเลยเนาะค่ะท่านผู้ชมก็เลยอามาตามต่อเนาะค่ะ
อืม
เพื่อปูเพิ่นสิ เอาแพก
อืม
บ่ท่านขอก็เห็นเหรอ
อิหยังอ้าว
ท่านผู้ชม ยังไม่ขอก็เห็นแล้วนะนี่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 ให้มึงเอานะคะให้ท่านผู้ชมมึงเอากันแล้วกัน
นะครับ
นะคะเลขอยุเสาเพิ่นเขียนไว้แต่ว่าหึงหลายตัว
เออเดี๋ยวไปพาไปเบิ่งทะเบียนรถก่อนนะครับเพราะว่ามื้อนี้เอารถนุ่มอามมานะครับยืมรถเพิ่นก่อนมื้อนี้นี่นะครับแปดหกเก้าเจ็ดนะครับผม
นี่หนึ่งก่อนเลย
อืมหนึ่งแปดหกเก้าเจ็ดนะ
หนึ่งแปด เก้าเจ็ดนะคะ
โอ้เลขงามครับท่านผู้ชมเลขสวยมากเลยนะครับข้างหลังกับมีเป็นอ่างเก็บน้ำเพิ่นเนาะท่านผู้ชม
อันนี้อยู่บ้านน้องผือเนาะค่ะท่านผู้ชม
ทางไป
บ้าน
ร้อยเอ็ดเนาะถ้ามาจากอำเภอสุวรรณภูมินะครับอ่าอยู่เมืองสวงของเฮานี่ล่ะท่านผู้ชม
พูดเลยที่แรกว่าเพิ่นสิได้มาตามผมว่าเพราะหยัง
ฮะ พอยัง
พอเพิ่นเห็นป้ายห้าศูนย์งวดที่ว่าออกห้าศูนย์เนาะค่ะท่านผู้ชม
โอ้ ห้าศูนย์อยู่พุ่น โอ้เพิ่นได้นำตัวนี้เนาะ
แม่เพิ่นก็เลยมาตาม
อืม
น้องอามนะคะเพิ่นก็เลยมาตามต่อ
อ่ะโอเคครับ นี่นี่นะครับศาลปู่ตาเมืองสวงนะครับ ก็สิได้มาเตรียมของไหว้เพิ่นนะครับอ่าจุดธูปบอกกล่าวเพิ่นมาขอโชคขอลาภนะครับโอ้เพิ่งมาเทื่อแรกเด้อนี่เพิ่งมาครั้งแรกเลย
เอาแบบมาก
อ่า อ่าครั้งแรกนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอไปเบิ่งนะครับข้างในนะเป็นจังใดนะครับอืมถ่ายมุมกว้างๆให้ดูนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่ารูปปั้น รูปปั้นปู่นี่ นะครับ อยู่ตรงไหนนะท่านผู้ชมแต่น่าจะ น่าจะอยู่ตรงนี้แหละท่านผู้ชมแต่ว่าผมไม่แน่ใจ นะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรามาจุดธูปนะครับบอกกล่าวศาลปู่ตาเมืองสวงกันครับผม โอเคครับไปครับ อ่ะก็สวัสดีครับสวัสดี เอฟซี
สวัสดีค่ะ
ทั้งสองท่านเออทั้งสองช่อง
สองช่อง นะคะ
นะครับเริ่มหลงเลยท่านผู้ชม
นะคะท่านผู้ชมสวัสดี
อ่ะตื่นเต้นนะครับมาบางนี้เธอแรกนะครับตื่นเต้น
ทางเอฟ ซี ทางช่องบ่าวแพ็กน้ำเนาะค่ะท่านผู้ชมบ่ค่อยได้ไปกับเพิ่นเด้อค่ะ มีคลิปนี้แหละมาน้ำกันนะคะท่านผู้ชม
บังเอิญ ได้กลับบ้านพอดีนะครับ
มาเทื่อแรกจับหยิบเลขถูกเลย
มาครั้งแรกนะครับท่านผู้ชมก็ มาตามตัวนะครับเพราะว่าเลขธูปของหนุ่มอาร์มเนาะ เข้าสามตัวตรงๆเลยอาจจะสลับหมองนิดหน่อยนะครับ
แม่น แม่นค่ะ แม่นค่ะ
เออแต่ว่าถ้า เอฟ ซี เพิ่น เออเพิ่นฮู้อยู่แล้วนะครับรู้อยู่แล้วว่าต้องซื้อยังไง เออ นะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผม จะขอเลขธูปนะครับผม
โอ้ยหอนท่านผู้ชมหอนหอน
สาธุเด้อ ปู่ตาเมืองสวงมื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ ลูกหลาน มาขอเลขธูปขอสามตัวตรงๆเด้อปู่เด้ออย่า ไอ้ตัวอื่นได้เอาตัว
เสียวออกเนี่ย
สามตัวที่ที่สิออกงวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยเด้อปู่เด้อสาธุ เดี๋ยวผมจะจับเลยนะครับ อ่ะ นี่นะครับได้แล้วนะครับ
อืม อันขึ้นไปข้างเทิงแล้วก็เอานี่ยับไป ไปจุดเทียนจุดธูปให้เพิ่นโลด นะคะท่านผู้ชม
เดี๋ยวขอเนี่ย เทียน เทียนใหญ่เพิ่นบ่มีนะ เดี๋ยวเอาตัวนี้
อืมเอาเทียนหน่อยก็ได้
โอเค
เป็นถวายไปนะ โอ้ย โอ้มันจะมีอยู่นะคะ โอ้ยท่านผู้ชมหมด หมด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 
อืม หมดแดงหน่อยนะครับท่านผู้ชมหลายครับ
อืมหมดแดงหน่อยได้นี่
นะครับ
กัด
ถ้า แตกสามตัวตรงนี่ สิบ่ได้ซื้อของมาไหว้เพิ่นบักหลายเลยบ่บัดนี้ เออปู่คันแตกสามตัวตรงอีกนี่สิได้ซื้อของมาไหว้หลายกว่านี้เด้อปู่เด้อ อ่ะโอเคครับ ถ้าเขาให้ธูปแตกนะเด้อปู่เด้อ อ่ะเรียบร้อยท่านผู้ชม รถก็ผ่านไปผ่านมาหลายนะครับเพราะเป็นเส้นเป็นถนนเส้นหลักนะครับท่านผู้ชม เออ นั่นเพิ่นส่วนมาอยู่ครับไอ้อาม หนุ่มอามเพิ่นส่วนมาอยู่แต่ว่าผมมันบ่ได้มานำเพิ่นนะครับ เพิ่นได้มาผู้เดียวนะครับนะแต่บ่เป็นหยัง งวดนี้มาตามต่อนะครับมาตามต่อ
เออจำจำดอกไม้
อ่าขอให้แตกสามตัวตรงๆเลยเด้อปู่
อ่ะไปนะคะท่านผู้ชม
อ่ะ โอเคครับก็ให้ท่านผู้ชม
มาบอกกล่าว
อ่ะบอกกล่าวไปพร้อมพร้อมๆกันครับ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
สาธุ มื้อนี้ลูกหลานช่องบ่าวแพ็ก channel แล้วก็ช่องน้องน้ำ channel มาขอโชคขอลาภ มาขอเพิงบุญเพิงบารมีปู่ตาเมืองสวง ได้ เห็น ปู่ให้สามตัวตรงๆออกไปอีหลีสามตัวตรงๆมื้อนี้ลูกหลานมาตามต่อให้เออมาขอเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวตรงๆไปฝาก เอฟ ซี มาขอเป็นสะพานบุญ ให้ เอฟ ซี ได้เห็นเทิงช่องบ่าวแพ็กเทิงช่องน้องน้ำ ให้เพิ่นได้เห็นให้เพิ่นได้ร่ำได้รวย ลูกหลานมาลูกหลานมามาดี ตั้งใจมาขอโชคขอลาภไปฝาก เอฟ ซี ให้ปู่เผยให้เห็นสามตัวตรงๆในเลขธูปลูกหลานได้จุดแล้ว กับเลขเซียมซี่ที่ลูกหลานสิได้เขย่า ขอให้ปู่นี่เผยออกมาสามตัวตรงๆเด้อปู่เด้องวดวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนี่เด้อปู่ อันปู่เผยออกมาเห็นสามตัวตรงๆแล้วก็เข่าสามตัวตรงๆแตกสามตัวตรงๆอีหลี สิได้ซื้อของมาไหว้ มาถวายมาซื้อยังมาหลายๆเลยผลไม้หลากไม้บ่ว่าสิเป็นของข้าวหวานเด้อปู่เด้อสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
โอเคครับท่านผู้ชม ผมจุดเลขธูปแล้ว เดี๋ยวให้น้องน้ำเขย่าเซียมซี่นะครับ
นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาเขย่าเซียมซี่
วันนี้มื้อนี้อากาศร้อนครับเรียกมันเอานะครับท่านผู้ชม
เพราะว่าแตะมื้อนี้แล้วเนาะ หนีไปหนีไปฮอดเมษาเนาะค่ะท่านผู้ชม
อืม
ฮ้อนแบบบ่มีหม่องอยู่เลยล่ะเนาะค่ะ
อากาศร้อนมากนะครับ ก็ อากาศเปลี่ยนแปลง นะครับช่วงนี้ก็ดูแลนะครับ
แม่น
สุขภาพเจ้าของนำด้วยครับ
สาธุเด้อปู่ลูกหลานสิเขย่าเซียมซีเด้อบัดนี้ ขอเลข ของงวดวันเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง สามโตตรงๆหรือปู่สิให้สองโตตรงๆสามโตตรงๆปู่ก็โดนบันดาลให้เลขที่สิออกในงวดของวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ ให้กระเด็นออกมาเด้อปู่เด้อหยิบออกมาสิขอทั้งเบิดสามใหม่เด้อปู่เด้อสาธุ
อืม
ไม้แรก
หมายแรกครับท่านผู้ชม หมายเลขห้าครับ
หมายเลขห้านะคะท่านผู้ชม
หมายเลขห้านะครับ หมายแรกนะ
แม่มีกับลาย
เออ อันนาห้อนี่มาโลดแล้วครับ แม่งมีนะครับ ไม้ที่สอง อืมโมเมนต์สิไปตรงกับไปนั่นบ่
อืม อย่าบอกนะ
หมายที่สองครับท่านผู้ชม หมายเลขศูนย์ครับ ห้าศูนย์
ห้าศูนย์นะคะ
ตรงกับไปอยู่ทั้งหนานะครับที่เดไทยเห็นเทือแรกนะครับ อืม
ลนมาทางผี
คือเดียนออกไปทางผลแมนซีออกบ่บัดนี้
อ่ะ
อืม
ไม้สุดท้ายนะคะท่านผู้ชม
หมายสุดท้ายครับท่านผู้ชม หมายเลขหนึ่งครับ
ห้าศูนย์หนึ่งหรือว่าห้าศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์ อ่าหนึ่งกับเจ็ดพี่น้องกัน
นะคะ
โรงเรียนมาวินนะครับ
ตามนั้น
อ่าตามนั้นนะครับก็สำหรับตัวเลข
สำหรับ เลขเซียมซี
ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับเลข ซี เอ็ม ซี ห้าศูนย์หนึ่งหรือ
ห้าศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ดนะครับ
นะคะท่านผู้ชม
แนมไปคือยังเห็นเลขหนึ่งแล้ว
แมนเลขหนึ่ง
มีเลขหนึ่งด้วยนั่น อ่ะนะครับ โอกาสที่จะตรงกันมีสูงนะครับ
แต่ตอนนี้ข่อยขั้นท่านผู้ชมหมดกัด
หมด นะครับนี่หมดนะครับมาน่าจะมากินของหวายนะครับผม มากินของหวายเนี่ยมาละ น่าจะกินน้ำแดง ครับหมดแดงหน่อยนะครับ
เดี๋ยวรอดูเลขธูปน้ำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมถามเบิ่งเลขธูปนำกัน
อืม แต่เหมือนจะอยากใหญ่กับลายเด้แต่บอกกล้าขึ้นไปเฮ็ดความสะอาดให้เพิ่นนะท่านผู้ชมนะ
เนาะ
อืม
มึงเงิน บริวารเพิ่นเต็มหันอยู่นั่น
แม่น
มีสร้างมีม้า
คือผมมา มาเทื่อแรก
มีนางกวัก
อืม มาครั้งแรก เนี่ยถ้ามาเทื่อแรกแบบนี้ ปังแน่นอนท่านผู้ชม ต้องปังแน่ๆ นะครับ
บ่าวแพกของแต่เคยมาเลยค่ะท่านผู้ชม
อืม บ่รู้รู้สึกว่าเพิ่นจะให้สามตัวตรงๆคือเก่า อืม แต่ว่าค่อนข้างจะ เหมือนคือจั่งผมสิเห็นเลขยักษ์ใหญ่นี่ล่ะ อืม เหมือนจะเห็นเลขยักษ์ใหญ่นะท่านผู้ชม แต่ว่าตอนนี้เลขธูปไหม้ไปแล้ว
สอง
หนึ่งตัวครึ่ง อ่าหนึ่งตัวครึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกัน อ่าระหว่างรอเลขธูปเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปเบิ่งบริเวณรอบๆบ่ อืม ว่าข้างหลังเนี่ยก็บ่ทันได้พาไปเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชม อ่า ผมก็บ่ทันได้รู้คือกันนะครับผมก็ตั้งกล้องอยู่หั่น บ่ทันได้ไปสำรวจอิหยังต่างๆอ่าบ่รู้ว่าจะมีเลขโผล่บ่ นะครับ
นี่แล้วเหล็กยักษ์ใหญ่นี่แล้ว
หือ
ยักษ์ใหญ่เห็นไหม
อืม
แต่ว่าสิซ่องสิซ่องยักษ์ใหญ่ท่านผู้ชมเมืองอยู่เพราะว่า
เห็นหนึ่งหาแล้วตอนนี้
ลางเทื่อเพิ่นเห็นแหมแพก
อืม เห็นเจ็ด
ลางเทื่อเพิ่นเห็นแต่ว่าเฮา อาจสิบ่เห็นหรือว่าเพิ่นเห็น เป็นตัวนั้นตัวนี้ไหม
อืม
แต่ว่าเฮาก็อาจสิบ่เห็นจังซี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
อืม บางคนนะครับคือ เอฟ ซี บางท่านนะครับได้โชคได้ลาภกับ เลขยักษ์ใหญ่นะครับอ่ะก็ก็ซ่องให้เพิ่นเบิ่งเป็นแนวทางกันซื่อแล้วครับแต่ว่าหลักๆเฮาก็มาขอเลขธูปกับเลขเซียมซีเนาะท่านผู้ชมเนาะ อ่ะ
ไปจะสั่นไปเมืองเลขถูกเลขถูกสมัยเบิดแล้ว
หึ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวไปดูเลขธูปเหลืออีกตัวหนึ่ง นะครับเหลืออีกตัวหนึ่งอ่ะแต่ว่าเอากล่องไป เบิ่ง
ไป
เลยก็ได้ไปครับไปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเขาไปเบิ่งเลขธูปนะครับแล้วก็เลขยักษ์ใหญ่นะ อืมนี่ท่านผู้ชมก็จังผมเห็นเป็นตัวเลขเนี่ยท่านผู้ชมเห็นคือผมบอก อ่ะ ถ้าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนนะครับก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะครับตรงนี้นี่เหมือน
ไปนะคะท่านผู้ชม
มองขึ้นไปคือเห็นเลยนะ นะครับผม อ่ะ ตามนั้นนะครับอ่ะตรงจุดอื่นๆ จุดอื่นๆก็บ่แน่ใจเนาะท่านผู้ชม แต่ว่าเลขธูปตอนนี้เหลือตัวสุดท้ายเหลือตัวสุดท้ายนะครับ
อ่าแม่ง แม่งมีต้องแม่งมีทั้งหมดนะคะท่านผู้ชม
อืม
อืมเลขยักษ์ใหญ่ เห็นบ่ล่ะ
อืม
โอ้โทรศัพท์ฮ้อนหอน
อืม อากาศร้อนนะครับท่านผู้ชมถ่ายตอนก็ถ่ายย่ำเว้นนี่คือ เสียงกล่องดับโทรศัพท์ดับนะครับ อืม อ่ะใหม่เบิดแล้วท่านผู้ชม
หืม
ใหม่เบิดแล้ว อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูเลขธูปเลย นะครับ
ไป
อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งเลขธูป
ไปเมืองเหล็ก เออท่านผู้ชม
อืม ตัวสุดท้ายไม่ค่อยชัดนะ
แปด
เป็นแปดไหม อ่ะนะครับ
หนึ่งเก้าแปดหรือว่า
ที่ หนึ่งเก้าแปดหรือ
หรือหนึ่งเก้าศูนย์
เออ
เนาะ
อ่า ข้างล่าง อืมเนาะท่านผู้ชม
เนาะค่ะ
แปลกๆนะครับ แปลกๆนะ แต่ว่าถ้าถ้าเป็นแบบนี้นี่ น่าจะเป็นเลขแปดนะครับหนึ่งเก้าแปดนะครับ
แมน
อ่าหนึ่งกับเจ็ดพี่น้องกันนะครับเก้ากับหกก็ตัวเดียวกันนะครับ ก็ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมด้วยนะครับผม อ่าก็มาขอโชคขอลาภนะครับอ่าเพื่อเป็นแนวทางนะครับ อ่างวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับผม
หกสิบแปด นะคะท่านผู้ชม หนึ่งเก้าแปดหรือว่าหนึ่งเก้าศูนย์
อ่า นะครับ
หรือเจ็ดเก้าแปดเจ็ดเก้าศูนย์ก็ได้
อืม
หกกับเก้าพี่น้องกันกะพิจารณาเมืองเอาเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
สำหรับตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะคะท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะท่านผู้ชม
อืม
กับปูตาเมืองสวงหรือว่าปูตาบานถือ
แตกสามตัวตรงมาแล้วนะครับผมอ่า
เนาะค่ะท่านผู้ชม งวดที่แล้วแตกสามตัวตรงๆนะคะ
ตามนั้นนะครับ
งวดนี้กับมามาเมืองกันนะคะท่านผู้ชม ตามนั้น
ก็มาลุ้นครับผม เฮงๆปังๆเด้อปูเด้อ อืม โอเค อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมก็
มาในรูปแบบย่ามของเว้นนี่แหละ นะคะ
ได้โชคได้ลาภแล้วนะครับ อ่า เอฟ ซี ก็น่าจะได้เห็นกันสุขูสุคนแล้วนะครับผม อ่าสิได้
ตามนั้นนะคะ ก็สิได้ กราบลาปู่กลับเนาะค่ะท่านผู้ชมได้ เบิ่งแล้วเลขเซียมซี่เลขถูกนะคะ
อ่ะนะครับเดี๋ยวเพิ่งนี่มีศาลข้างนอกน้ำนะท่านผู้ชมนะ นี่นะครับ สาธุเด้อลูกหลานมาเธอเรียก หลานมาขอโชคขอลาภอืม ให้ เอฟ ซี ให้ลูกหลานนี่ได้โชคได้ลาภยกช่องเด้อปูเด้อแตกสามตัวตรงๆเด้อ อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมก็ผมก็จะได้กราบลานะครับปู่ตาเมืองสวงนะครับแล้วก็จะลาท่านผู้ชม นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมนะครับ เฮงๆปังๆรวยๆนะครับ อ่ามีแต่ความสุขมีแต่เงินทองไหลมาเทมาเด้อท่านผู้ชม อ่ะก็ก่อนอื่นนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กับช่องบ่าวแพ็ก channel ด้วยนะครับฝากแม่ๆพ่อๆ เอฟ ซี นะครับพี่ๆนาๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวแพ็กเนี่ยเด้อครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ก็ขอบคุณขอบคุณมากๆเลยนะครับเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดเลยนะครับผม ผมก็เป็นกำลังใจให้กับแม่ๆ เอฟ ซี ที่กดติดตามทุกๆท่านเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับได้โชคได้ลาภแล้ว ก็จะลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้บ่าวแพ็คขอสวัสดีครับ